แอดมินยังไม่มาสักคนเลย
ผมได้ยินกินอ่ะ
มันลมด้วยเด้อ
เสียงมันต้องใส่หูหรอ
ได้ยิน แอม ฟิวเดี๋ยววันนี้นะ ต้องลบเลย เอามีตู้คีบนี่
บอกมัน
ได้มันต้องปิดมันเรียกได้ไปเรียกได้ เดี๋ยวกันซักสุรินกันเลย อำนาจยังแกดอนนี่
<laughs>
มีแล้วผมเจ๊นะ
กำลังคิดว่าแอดมินไม่มาผมจะไลฟ์เดี่ยวแล้วนะไลฟ์เดี่ยวไลฟ์สดเลย
นั่งฟังหมอไปเลย
ให้แอดมินนั่งริมหรือผมนั่ง
เข้าฝั่งนี้
อ๋อเพราะฝั่งนี้มันติดสาย
ติดสายก็คือ เป็นนาวหรือว่าเป็น
ติดโทรศัพท์
สายคือเรามาสาย
เดี๋ยวหลังจากนี้ก็ได้
ขอผ้าเช็ดมีกอ
ผมจะไลฟ์สดเดี่ยวแล้วเมื่อกี้ไม่มา
ผ้าเช็ดเลยกัน
เมื่อกี้กำลังนั่งคุยนั่งเล่นกันอยู่
ผมนั่ง สายไหมหรือว่านั่ง
นั่งฝั่งนี้ก็ได้ครับ
มีคุณหมอเยี่ยม
หมอเหี่ยวได้ให้หมอเหี่ยวนั่งฝั่งนู้นไหม
ครับ
ไม่มีไม้แล้วเหรอ ไม่มีไม้แล้วเหรอวันนี้ เอาไม้นี่ก็ได้ครับ
เราจะบอกว่าเราแพ้กลิ่น ถ้าได้กลิ่นไอ้ถาดรองอันนี้ ตายได้ ได้กลิ่นไหม
ไม่
มันเขาเรียกกลิ่นอะไรกลิ่นโฟม
เปิดยิ้มมาเปิดมา
เพราะตายนะเพราะอาทำไม
มีสองอันแล้ว กันออกมา แต่แล้วต้องจะพ้องที่ออเดอร์แล้วกัน สายเริ่มแล้ว สายนะ
กี่โมงอ่ะ 15:03
ได้แล้วแป๊บนึงนะเดี๋ยวขอเตรียมแป๊บนึง เปิดโทรศัพท์หน่อยสิอำนวย อันนี้เปิดได้หมดแล้ว
ตายเปิดไปแล้วจ้า
เปิดโทรศัพท์ไปดูหน่อย
อ๋อตรงนี้เปิดแล้วเนาะ แป๊บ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  มิสเตอร์ เอาเดี๋ยวสลับคืนมาอีกรอบนึง <laughs> เมื่อกี้ถูก account แล้ว เดี๋ยวกดผิด เฮ้ยไล่ไปแล้วได้กี่
ที่คนละ โอพันอ่ะสวัสดีค่ะ
11,000 ท่านตอนนี้สวัสดีนะครับ
ค่ะ ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับการไลฟ์พ่อพลายศักดิ์สุรินทร์นะคะ
ครับผมตามติดชีวิตพ่อพลายนะครับอัปเดตวันนี้นะครับ
ค่ะได้ยินเสียงแอดมินกันไหมเอ่ยถ้าได้ยินขอกดหนึ่งให้หน่อยนะคะเพราะกลัวว่าวันนี้มีเป็นไมลอยนะคะ
ครับแล้วก็หัวหิ้วด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันนะครับมา3 คนแล้วเดี๋ยวคุณหมอมาอีกเนาะ
ใช่นะคะวันนี้คุณหมอตองนะคะก็มาอยู่ด้วยกันนะคะแล้วเดี๋ยวจะมีคุณหมอเหี่ยวจะมาได้มาประชาสัมพันธ์เรื่องของ
ครับ
photo trip
ใช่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 ครับจะมีเรื่องของ
นะคะ
photo trip นะครับ
นะไม่มีใครกดหนึ่งมาเลยนะคะ
เพราะว่าจะใกล้
น่าจะไม่ได้ยินหรือเปล่าเอ่ยนะคะ
ก็นี่กดเยี่ยมกดหัวใจมาละกดเยี่ยมกดหัวใจมาแล้ว
หรอ ไม่รู้ ได้ยินเสียงแอดมินกันใช่ไหมคะ
ง่วงหรือเปล่าพ่อพลายง่วงหรือเปล่าดูแล้ว
นี่ไงได้ยินแล้วนะคะ โอเคมาแล้วนะคะ โอเคค่ะตอนนี้ 1,200 ท่านนะคะ
ครับ